นี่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 พายุ พายุ พระอาทิตย์ อิทธิฤทธิ์
เฮ้ยเฮ้มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สึนามิหยดลงบ้าน
น้ำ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 
น้ำมาถูกแล้วฝนตกต้องอะไร
น้ำท่วม น้ำท่วมบ้าน
ถูก
นี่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 พายุ พายุ พระอาทิตย์ อิทธิฤทธิ์
พา
พายุฤดูร้อน
ถูก
โหอันนี้รู้เลยไฟไหม้
ถูก
เฮ้ยเว้ยปะ
เร็วเกิน
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตอบเหรอ
เฮ้ยช่วยช่วยจริงๆอ่ะช่วยด้วยจริง
โอ้ยฉุกเฉินบ้านฉุกเฉิน
เบอร์ฉุกเฉิน
ใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรฉุกเฉิน
อ่า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินภายในบ้าน
โอ้โหนี่เสียงโฆษณาปะเนี่ย
ถูก
ถูกเอ้ย
ประกันภัยบ้าน My Home Safe ของ MSIG เขามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินภายในบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ แค่โทรมาที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สาม หก แปด แปด
สุดท้ายง่ายๆเลย
ฉันป้องกันบ้าน
ๆไม่ไม่ไม่ฉัน my my home
อ่าอ่า My Home Safe เย้ ประกันภัยบ้าน My Home Safe ของ MSIG ช่วยปกป้องบ้านและคอนโดที่คุณรักจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุ้มครองให้หมดขนาดนี้เพราะ MSIG เขาคิดแทนให้หมดทุกอย่างแล้ว
เชื่อชอบใช่ใช้ MSIG